ครับสวัสดีครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่ กำลังติดตาม ช่องสอพิทักษ์ถิ่นอยู่นะครับแล้วก็ คุณผู้ชมที่กำลัง เข้ามาติดตาม ใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็นี่ครับจะเอา สินค้าที่สั่งซื้อมาทางเว็บไซต์นะครับมาให้คุณผู้ชมได้ รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ที่ผมสั่งมานะครับในกล่องนี้ก็คือ อุปกรณ์กีฬานะครับอุปกรณ์กีฬาอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือกระสอบทรายนั่นเองนะครับกระสอบทราย นะครับ ในนี้นะครับตามที่สั่งมาในเว็บไซต์นะครับมันก็จะมีกระสอบทราย ความยาวความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเอ้ยยี่สิบเซนติเมตรนะครับเซนติเมตรไม่ใช่เมตร ฮะหนึ่งร้อยเนาะอ๋อหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยเซนติเมตรครับหนึ่งร้อยเซนติเมตร นะครับหนึ่งร้อยเซนติเมตร อ่าวันนี้นะครับมันก็จะมี กระสอบทรายนะครับหนึ่งใบแล้วก็มีนวมและก็อุปกรณ์ต่างๆสำหรับ สำหรับแขวนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอ่า นี่ครับ เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้รับมาใหม่ๆเลยนะครับอ่า ตอนนี้ก็จะมาแกะนะครับมาแกะให้พี่น้องได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ อุปกรณ์ที่ผมสั่งมานะครับกระสอบทรายเนี่ยนะครับ ก็ สั่งมาไว้เพื่อสำหรับการออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงในช่วงนี้ก็มีโรคระบาดมีโควิดกำลังระบาดนะครับออกไปเล่นกีฬาข้างนอก ออกไปเล่นกีฬากลางแจ้งที่อื่นๆ ไปเตะบอลไปอะไรอย่างนี้ก็ลำบากนะครับ เพราะว่าการไปอยู่รวมกัน นะครับหลายๆคน อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนเป็นชุมชนก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับนะ นี่ครับโอ้โห นี่นะครับเปิดมาให้ดูกันจะจะเลยนะครับอือหือ นวมครับนี่นวมหนึ่งคู่นะครับมีนวมหนึ่งคู่ อ่าอะไรอีก นี่ก็เป็น โอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้ โอ้ โอ้ใหญ่เลยครับเนี่ยโอ้โห มาตรฐานมาตรฐาน มาตรฐาน อันนี้ครับนี่ครับโอ้โห ใบใหญ่มากครับมาตรฐานครับมาตรฐาน ความยาวก็ตามสั่งว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ นี่ครับใบใหญ่เลยนะครับใบใหญ่เลย เดี๋ยวดูอุปกรณ์ข้างในครับ อ่านี่อุปกรณ์อยู่ตรงนี้ เนี่ยครับก็มีอุปกรณ์สำหรับ อ่าเอาแขวนนะครับแขวน นะครับก็น่าจะครบชุดอยู่นะครับ นี่เป็นกระสอบทราย เป็นใบแบบเปล่าๆนะครับนะไม่ได้ใส่อะไรมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้อง เอ่อได้ไปหา ทรายนะครับหรือเศษผ้านะครับที่ใช้สำหรับยัดใส่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปแขวน แล้วเราก็จะมาฝึกซ้อมกันนะครับ เดี๋ยวยังไงจะเอาอุปกรณ์มาใส่ข้างในนะครับแล้วก็จะแขวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับและตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้ง กระสอบทรายนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายคนครับอาจจะสงสัยว่า ข้างในนี้นะครับมีอะไรใส่เข้าไปบ้างนะครับ ในนี้นะครับผมจะใส่ มีสองอย่างนะครับสองอย่าง มีทรายแล้วก็ เศษผ้านะครับเศษผ้า นะครับเศษผ้าก็ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะเศษผ้าที่มัน เป็นชิ้นเล็กๆชิ้นใหญ่อะไรนะครับถ้าหาไม่ได้ก็เอา หาง่ายๆครับ ใช้ เสื้อผ้านะครับใช้เสื้อผ้าที่ เราไม่ใส่แล้วนะครับเราไม่ใส่หรือไม่ใช้แล้วยัดเข้าไปได้นะครับเหตุผลนะครับเหตุผลที่ใช้ ทรายนะครับใช้ทรายนะครับบางคนนะครับบางคนอาจจะใส่ทรายเข้าไปทั้งหมดนะแต่ว่าในกรณีนี้นะครับถ้าเราใส่ทรายเข้าไปทั้งหมด น้ำหนักมันอาจจะ มากเกินไปนะครับมันจะหนักเกินไปนะครับมันมันจะไม่สะดวกกับการเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็การแขวนการอะไรนี่มันจะหนักเกินไป นะครับนะ ดังนั้นนะครับก็เลยผมก็เลยใส่ ทรายเข้าไปนะครับใส่ทรายเข้าไปเพื่อให้มันมีน้ำหนักนะครับให้มันมีน้ำหนัก น้ำหนักถ่วงไว้ ไม่ให้มัน เวลาเวลาเราเราเราเตะหรือเราต่อยนะครับ เราเตะหรือเราต่อยมันก็จะได้ไม่โยกไม่โยกจนเกินไปนะครับนะมันจะเป็น ลักษณะของการถ่วง ถ่วงน้ำหนักไว้นะครับก็ การใส่ทรายนะครับก็อาจจะใส่ไปนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับเพื่อถ่วงน้ำหนักไว้ ตามแต่ ตามแต่สะดวกตามความเหมาะสมเลยนะครับตามความเหมาะสม ส่วนที่เหลือ ก็จะเป็นเศษผ้าหรือเสื้อผ้าเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วนะครับอย่างที่บอกไว้ นะครับเท่านี้นะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะ ใช้ในการ ฝึกซ้อมนะครับหรือออกกำลังกายได้นะครับนะ ก็เหมาะสำหรับการออกกำลังกายในที่ร่มนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับช่วงมี โควิดกำลังระบาดช่วงนี้นะครับนะ เราก็สามารถที่จะใช้ออกกำลังกาย อยู่ที่บ้านได้นะครับอ่า อ่าสำหรับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้นะครับที่อยากได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับแปะลิงก์ สามารถที่จะสั่งซื้อในเว็บไซต์ได้นะครับมีขายทั่วไปนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ ราคาก็ไม่แพงเกินนะครับราคาก็ สามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับนะก็อาจจะมีบวกค่าจัดส่งบ้างนะครับก็จะตกอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยนิดๆนะครับสี่ร้อยกว่านิดๆก็โอเคครับคุ้มเลยนะครับคุ้มค่า คุ้มค่านะครับสำหรับ การ เอามาเพื่อออกกำลังกายในที่ร่มนะครับออกกำลังกายในที่ร่มในช่วงนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ